แปลว่าสั่งส้มตำโอ้ยบ่แม่นตำตำกล้วยพี่น้องตำกล้วยตำกล้วย คนสิมาแล้วตอนหน่อยสิกลับบ้านก่อนบ่ทันได้แห่เทียนเขาเจ้าดอก โอเคครับผม หลังจากที่พาเนเน่เล่นของเล่นแล้วก็สิพากลับบ้านเลยบ่ได้บ่ได้แห่นำเขาเจ้าดอกพุ่นน่ะ ของกิน แปลว่าซื้อตำกล้วย กับแม่ค้าคนรู้จักกันอ่าไปเดี๋ยวไปกินตำกล้วยอยู่บ้านครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินตำเมี่ยงนำกันจ้ะ เมี่ยงเมี่ยง
สวัสดีครับตำเมี่ยงบักจัน
ตำเมี่ยงรวม
ตำเมี่ยงตำเมี่ยงรวมพี่น้องเคยกินบ่ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่บักยมใส่กล้วยใส่บักจันใส่บักเขือ
เขาเจ้าหาบไหม
อันนี้บ่ได้ใส่มดแดง อืม
เขาเจ้าใส่บักเฟียง
อืม กินกับข้าว รสชาติแซ่บเนาะ กินเล่นก็ได้เด้อ แต่ว่า แต่หน่อยก็แค่ว่าซื้อมากินกับข้าว นี่ใบบักยมอ่อน เอามาห่ออืม แซ่บ
อืม ขึ้นดัง
อืม อืม ธรรมดาใส่มดแดงพร้อมนะ
ร้านนี้มดแดงบ่มี
ครบเครื่องสมุนไพร แซ่บ กินหยังก็แซ่บ กินแซ่บแต่ไม่อ้วน แต่ลงพุงนะคะ
เพราะมันไปตกอยู่ที่เมียหมด
หืม
เพราะความอ้วนไปตกอยู่ที่เมียหมด
บักนาวเพิ่นก็ซอยตอนน้อยๆใส่ให้ อืมแซ่บ อืม คุยเอา เห็นบ่ อื้อหือ ข้อยอยากให้ฝนตกเยอะ
สิได้มีน้ำอาบบ่
ๆอืม ลูกข้อยได้อาบน้ำกินเนาะ น้ำถัง แค่ว่าได้อาบน้ำนม เมื่อวานเหยียบว่าได้อาบน้ำนมอีก ฝนตกมาพอดี อาจารย์แม่นได้อาบน้ำ พี่น้องว่า ซื้อสารส้มมาก็ได้แม่
เยอะ
อืม ถ้าเจ้าบ่ซื้อคอลีน
ปลาสมมาเฮ็ดจั่งใดหนิ เอาลงเลยบ่
อืม จังจัง
อืม แกงในน้ำแม่นบ่
อืม
มันก็ใสติ
อืม
ลองไปซื้อมาเบิ่ง
ไปว่าคอลีนอ่ะขายแล้ว ร่มเย็นอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่า เห็นบ่ เห็นหมักปิ้นมันน่ะ หมุนติ้วๆ อย่าจำเนี่ยคุยเอา
จ้ำน้ำ
หืม
จ้ำน้ำ
ท่อบาดาลน่ะ มันอยู่ตรงหน้าบ่ล่ะเวลาน้ำท่วมให้นาแล้วมันก็สิไหลลง
แม่นบ่
อืม เอ้า จะว่ามันคือคุณ แม่นบ่ ข้อยคิดว่านะ หรือน้ำลงไปแล้วมันขุ่นบ่
น้
น้ำข้างล่างซึมลงไปบ่
ำ น้ำนี่แหล้ว น้ำไร่นาเนี่ย น้ำเนี่ย น้ำสระ
อืม เพราะว่าข้อยเห็นมันมีลางเทื่อมันก็มีทรายแหมหรือเปล่า
มันเซาะทรายลงไป
อืมลางเทื่อมันก็ดูดทรายขึ้นมาแหม
น้ำไหลแรงเดะหน้านี้ หน้าเนี่ยน้ำไหลแรงแต่ว่ามันขุ่น
อืม
แต่ว่าหน้าแล้งน้ำไหลช้าแต่ว่าใส
ใสเย็นพร้อม
อืม
ยามหนาวนี่สูบขึ้นมานี่
อุ่น
อุ่นหนาวหนาวนี่อาบน้ำบ่ต้องต้มอาบน้ำบาดาลนี่อุ่นยามร้อนเย็นบ่หนาว
ค่ะ
ยามหนาวอุ่นแปลกบ่
เสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียวแต่ยามฝนมันขุ่นนี่ล่ะ
อืม
ไหลแรงพร้อม
กับเสียอย่างเดียวปั๊ม <laughs> มีแท่งสูบขึ้นไป
อือ น้ำมันไอ้นี่
หึ
แรงดันมันน้อย มันขึ้นแท็งก์บ่ได้
น้ำในบ้านน่ะใสดีน้ำประปาเขาเจ้าหึ
มันบ่ออกมาฮอดเรา
คือพ่อเอาครับต่อมาเอามิเตอร์ไว้พุ่นล่ะ
ไปในบ้านพู้นติ
อืม
อยากจดก็จดเอาติ
เอาทอโอ้ยมันหลายเมตรเนาะถึงฟาร์มไก่บ่ฮะ
บ่รู้
ฟาร์มไก่ก็ใช้บาดาลเอาเนาะแม่นบ่
อือ
ข้อยคิดว่านะแต่ว่าของบ้านหนองขามอะแล่นแล่นสุดเลยเดะเนาะทางพี่เหยียบฮอดบ้านหนองแป้นน่ะ
อืม
บ้านหนองขามอะ
โอ๊ย แซ่บ ขนาดว่าใส่ตู้เย็นไว้เดะนี่
อืมเอาเหรอเนาะ
อือ เอา ข้อยเผ็ดไปก่อนจ้ะพี่น้อง
อืมไปจ้ะ
จ้า <laughs>
อืมครับข้อยกินกับข้าวจนว่าข้าวจะหมดติ๊บแล้วเห็นบ่เนี่ยอืมเนาะบ่เชื่อข้อยข้าวหมดติ๊บอะ อืม ครับ เขามาติดพี่น้อง อืมขึ้นดังมัน <coughs> เอา อืม ครับ มาเดือดแดด อ่ะจากว่าครับสวัสดีครับ